นี่ครับพบกับพี่ตั้มใน Prawet Coffee อีกแล้วนะวันนี้เดี๋ยวสั่งเจ้าตัวนี้มาเลยนะครับ เครื่องบดกาแฟนะครับด้วยมือนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้นี่ก็คือเก่งฉกาจนะครับใน <laughs> โลกของ YouTube มานานแล้วนะครับพี่ตั้มก็เดี๋ยวจะลองมาใช้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการบดออกมาแล้วมีกลิ่นนะครับ มีอโรมาที่ดีมากๆนะเป็นเครื่องบดมือยี่ห้อหนึ่งราคาไม่แพงเลย เดี๋ยววันนี้มาเปิดดูกันนะครับพี่ตั้มคิดขึ้นต้นคลิปไว้แล้วล่ะนะว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวมาเปิดดูเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ก็ราคาดีที่สุดนะครับในแอปส้มนะ ไปหาดูได้นะครับ อันนี้พี่ตั้มสั่งวัสดุมาจากเมืองจีนนะฮะราคาถูกสุดคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแบบสั่งมาจากที่จีนหรอกนะ <laughs> แต่ราคามันถูกที่สุดนะครับ เป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ ตามต้นคลิปนะครับ ก็คือ Mischief นะ M440 นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ดุดันเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับกล่องนะ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่าบดกาแฟได้ค่อนข้างจะดีนะครับ มีผงกาแฟน้อยนะครับ รวมถึงกลิ่นอโรมาอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นลูกน้องของตัวคอมเมเดนเต้นะครับ ซึ่งมีชื่อชั้นในการบดมือนะครับ มี เป็นเครื่องบดกาแฟบดมือนะครับ มีเฟืองอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ เนี่ยกล่องของ Mischief ก็เป็นบานประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองแกะดูเลยนะครับ ราคาตอนมาใหม่ๆเนี่ย 3-4 พันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ประมาณ 3,000 มั้งนะครับ แล้วก็ไล่ไหลลงมานะครับ เหลือ 2,000 นะครับ คืองานกาแฟส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นของกาแฟถ้ามันไม่รีบนะพี่ตั้มว่าไม่ต้องรีบซื้อนะครับ ราคามันหล่นลงมาเรื่อยๆแหละนะ เพราะว่ามันก็เป็นไปตามเทคโนโลยีของมันเนาะ เนี่ยนะครับ โอ้โห กล่องบูโฟมมาอย่างดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวแก้ราคานิดนึงนะครับ ตอนมาใหม่ๆนะจะอยู่ประมาณ 2,500 อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาก็หล่นลงมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ไม่ถึง 2,000 แล้วนะ ที่พี่ตั้มซื้อมาเนี่ยประมาณ 1,700 รวมค่าส่งก็ประมาณ 1,800 1,900 อ่ะ ไม่เกินนี้นะ แต่ว่ารอนิดนึงนะครับ เพราะของที่พี่ตั้มสั่งเนี่ยน่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะในแอปส้มนะ คือมาจากในเมืองจีนนะครับ แล้วก็เนี่ยกล่องนะครับก็มาประมาณแบบนี้นะ คือไม่ถึง 2,000 นะครับ ในขณะที่ตอนแรกที่มาเนี่ย 2,000 กลางๆนะ อันนี้ก็จะมีสีหลากหลายเลยนะครับ ลองไปดูได้นะครับ ก็จะมีสีดำสีไม้นะ ไม้มีหลากหลายสี มีสีขาว มีสีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ ชมพูอะไรก็มี นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาแบบจะเป็นราคาที่มันแบบ แตกต่างกันไปด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะ อันนี้จะเป็นอะไร เป็นเหมือน wristband มาเลยนะครับ อาจจะให้แบบสวมกับตัว เครื่องบดนะครับ เวลาจับอาจจะถนัดมือมากขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ตัวก้านนะครับ ที่จะเป็นตัวบดมือนะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับแพคเกจจิ้งอ่ะคือดูดีมากอ่ะ นะอันนี้ก็จะเป็นกระบอกใส่กาแฟนะครับ ที่บดมาแล้วใช่ไหมก็มีแค่นี้นะครับ แต่ว่าโฟมเฟิร์มอะไรนี่คือเซาะร่องมาเป็นแบบพวกของแบบพรีเมียมเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัวด้ามจับของตัว มือบดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสีอันนี้จะเป็นไม้ว่ะนะครับก็ดูดีนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นพลาสติกด้วยซ้ำนะครับ เป็นไม้นะแต่ว่ามีการทำสีดำมาด้วยนะครับ ให้เข้ากับตัวเครื่องบดมั้งนะครับ จะได้ดูเป็นดำทั้งหมดอะไรอย่างนี้ กล่องมาโคตรดีเลยนะครับ กล่องเหมือนราคาหลายพันนะในขณะที่มันพัน ปลายๆเองนะครับ ราคาลดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ราคาดีมากๆนะครับ อันนี้เป็นแท็กหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่นะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรบางอย่างนะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ให้ไปดูรีวิวในเรื่องการใช้งานนะครับ อันนี้พี่ตั้มแค่เปิดแบบ unbox ให้ดูคร่าวๆเท่านั้นนะครับ เนี่ยมันจะมีการปรับคลิกนะครับ ในการจะเลือกเบอร์บดได้นะขนาดหยาบละเอียดอะไรได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่มันเป็นตัว red clip ด้วยมั้งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นที่สามารถถอดออกได้นะครับ ลองไปดูในรีวิวต่างๆนะ อันนี้พี่ตั้มไม่แม่นนะ เดี๋ยวยังไงลองเล่นแล้วเดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะครับ อย่างที่บอกแล้ว อันนี้มาแค่ unbox ให้ก่อน เดี๋ยวเอาให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีลาย Mischief นะฮะโอ้สวยมากๆเลยเป็นลายหัวกะโหลกนะ ทำไมพี่ตั้มซื้อกาแฟเป็นลายแต่พวกหัวกะโหลกบ่อยจัง <laughs> นะครับพี่ตั้มซื้อล็อกมานะครับ มันก็เป็นลายหัวกะโหลกเหมือนกันนะ ตอนนั้นที่ทำเป็นตัว tamper นะฮะอันนี้ก็เป็นหัวกะโหลกแล้วนะครับ Mischief มา เนี่ยนะครับ ลายหัวกะโหลกก็สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว body ของตัวนี้ก็เหมือนเป็นลายสีดำพ่นทรายนะครับ จับถนัดมือไม่ลื่นนะ เป็นลายพ่นทรายด้านๆหน่อย เดี๋ยวลองเอาตัวนี้มาสวมดูนะ ก็สินค้าของมีประมาณแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะกว่านี้มั้งนะครับ โอ้โห แก้วเป็นพลาสติก นะ น่าจะมีความหนาอยู่นะ น่าจะแตกยากอยู่นะครับ หนาในระดับหนึ่ง อันนี้น่าจะใช้ wristband ตัวนี้สวมไปนะครับ เวลาบดก็จะได้แบบเหมือนประมาณว่าจับถนัดมือมากขึ้นอะไรอย่างนี้ นะเดี๋ยวไม่ใส่ดีกว่า ใส่แล้ววุ่น <laughs> อันนี้ก็สวมลงไปนะครับ แล้วก็บดมือเลยนะครับนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงเล่นแล้วนะครับ มันมีรสชาติกลิ่นอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูอีกสักคลิปหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็มา unbox คร่าวๆก่อน แล้วก็มาบอกอุปกรณ์ที่น่าใช้นะครับ ในร้านกาแฟนะ ถ้าต้องการจะทำเป็นกาแฟ drip แบบ manual นะครับนะ ก็ดูแล้วมีเรื่องราว มีอะไรที่มีขั้นตอนในเรื่องการทำกาแฟดีนะครับ ก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่อยากจะลองทำกาแฟแบบ drip นะ แต่ว่าใช้เครื่องบดมือนะอาจจะช้าหน่อยนะอันนี้ก็ต้องวางแผนในเรื่องการทำงานในเรื่อง flow ในการขายอ่ะให้ดีนะ แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยมันดีอยู่แล้วแหละนะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งในเรื่องการใช้งานของมันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม